อยู่นะเอาเถอะ
มีไอ้นะเอาเปล่าเหรอมีเพลงที่ชื่อไม่เอาไหม
ยามท้อขอมีเธอ 1,000 บาทแม่อาภรณ์เอาเถอะกำลังช็อตอยู่ด้วย
คนละครึ่งไหมพี่
แม่มาจากตากนู่น มาไกลมาก
โอเคก็มา
ได้ไปมันก็จะเอาไปเลี้ยงน้องตี
ครับ
ไปเซเว่นเหมือนเดิม
ครับผมเสียบอกว่าร้องเลยร้องเลยครับไปซื้อ เข้าเซเว่น
เดี๋ยวไป เจอกันเซเว่นโอเค
ครับ เสียคนละแล้วคนละครึ่งเสียก็นะ
สรุปแล้วได้มา1,100เข้าเซเว่น2,500นี่เข้าเหนืออีกแล้ว
เห็นไหม พันหนึ่งไม่พอนะครับเนี่ย เสียเลยครับเสียเลยครับเอาไม่ไล่ไหมเนี่ยพูดถึงมาพูดปั๊บมาปุ๊บเลยพี่
อ่ะ มาเลยพูดปุ๊บมาปั๊บเลย แม่มาจากตากแม่อาภรณ์
สิ่งที่รออย่าท้อคนดี
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณนะครับแม่ ฮะ วันนี้
เอาละ
เต็มที่แล้วนี่ครับเข้าเซเว่นเต็มที่
เราจะไป ตะเวนกันเอาเถอะ
ขอบคุณนะครับแม่ขอบคุณนะครับอันนี้ค่าอะไรครับแม่ครับ ฮะ เอามา
สรุปจะเอาหรือไม่เอา
เอาพี่เอาเดี๋ยว เข้าเซเว่นกัน
โอเค ไม่ต้องไปไกลนี่อยู่นี่
ที่รออย่าท้อ คนดี สองแขนพี่นี้ สองขาพี่ยังยืนสู้ จับมือกันไว้ ก้าวไปเส้นชัยรออยู่ ขอเพียงมีเธอเคียงคู่ ยืนสู้ ในยามหมดแรง บากบั่น สู้งานในเมืองกรุงอย่าช่วยกันเส้นหน่อย บางครั้งน้ำตาก็ไหล แต่ใจพี่ยังแข็งแรง จะสู้ไม่ท้อ เพื่อลดรอยความทนที่แปลง ขอเพียงมีเธอแก้มแดง จะลบกำแพงความจน สองใจ พา วันนี้วันนั้น วันไหนๆให้เธอ สัญญาด้วย ลูกผู้ชายจะพร้อมทน เคียงคู่กันไปสองคนอย่าสับสน จะทนเพื่อเธอ สิ่ง ที่รอขอ ใจคนดี ความฝันที่มี วันนี้พี่ล้น ให้เธออดทนคอยเป็นทางจนเมื่อพี่เจอ เส้นชัยไม่ไกล หรอกเธอ คงเจอ ถ้าเธอร่วมฝัน
ไปร้อง
เพลงนี้ร้องได้พี่คุณอารมณ์ไม่เข้าเลยพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะได้ไปเข้าเซเว่นกัน
อารมณ์ไปอยู่เซเว่นแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย ใครของเมื่อกี้นะ
แม่อภร
มา ลูกผู้ชายจะพร้อมทน เคียงคู่กับชายสอง อย่าสับสนจะทนเพื่อเธอ สิ่ง ที่รอใจคนดี ความฝันที่มี วันนี้พี่ล้น ให้เธออดทน คอยเป็นกันจนเมื่อพี่เจอ เส้นชัยไม่ไกล หรอกเธอ คงเจอ ถ้าเธอร่วมฝัน
จัดให้ตามคำขอครับปรบมือดังอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณครับ ขออภัยด้วยพี่
ทำไม
พอล็อกเคพี่ร้องเพลงคีย์สูงปุ๊บมาเคต่ำโอ้โหไม่ <laughs> คุมไม่ได้เลยครับขอบคุณมากครับวันนี้ ขอบคุณกำลังใจในเวทีทุกคนนะครับขอบคุณแม่ๆทุกคนในพรุ่งนี้ตรุษจีนขอให้ สุขภาพแข็งแรงกับสุขทุกๆคนนะครับ
อวยพรด้วยอวยพรตรุษจีนด้วย
เอาคืนก็ได้ไหมครับ
โอ้ย เอาจริงอะ
จริงผมไม่ได้ลงเวทีเอาชื่อไหมพี่
น่าจะเราไม่ถึงเที่ยงคืนครึ่งอะดูแล้ว
เอาได้ไหม มีง่ายที่ว่าเลยนะพี่ เรามีง่ายที่ว่าเลยนะ
ขอโทษที่คิดถึงอะไรนะ
ลองงานนั้นได้ไหมครับแม่ ลองงานนั้นได้ไหม
ลองงานหน้า
ครับผม
อ้าวนอนไม่หลับแล้วงานเข้าแล้วทีนี้ เอาไงกันดีล่ะพวกเรา
เพลงนะขอตัวเลยเหมือนดังความอุ่นอาย ไปเลี้ยงหัวใจไม่พอ จึง งาทุกคราวที่รอ
เริ่มดีแล้วแม่เริ่มหลับแล้ว
เจ็บคอจนเธอ รำพึง แม่ไม่พอใจเลยพี่ เอาไงดีอะ ผมขอไปนั่งไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่มีโน้ตไหมครับ
แม่รอนอนให้มันครบรถให้มันมีอาจารย์เอาโน้ตแป๊บหนึ่งแม่